สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่อง ขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับรถ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว standard นะคะ แต่ว่าได้รับโจทย์มาจากลูกค้าคนพิเศษของเซลล์พี่นก ว่าอยากได้อะไหล่แต่งที่เป็นสไตล์ Touring ค่ะ ซึ่งตัวแต่งสไตล์ Touring เนี่ย ในวันเปิดตัวนะคะ ก็มีเอาไปโชว์ด้วย แต่ด้านไม่มีผลิตออกมาเพื่อจำหน่าย แต่ว่ามีแคตตาล็อกให้เลือกอะไหล่นะคะ แล้วก็สั่งได้ เซลล์พี่นกก็เลยให้ลูกค้าเลือกค่ะ จริงๆ ลูกค้าของเซลล์พี่นกนะคะ สั่งมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สิบหก รายการ รายการของที่ส่งมานะคะ ได้มาทั้งหมด สิบห้า รายการ มีอีกหนึ่งชิ้นที่ยังเป็น back order อยู่ยังไม่เข้า แต่ว่าไม่ทันกำหนดฤกษ์ของลูกค้าจริงๆนะคะ ก็เลยได้มาทั้งหมดเนี่ย สิบห้า รายการจาก สิบหก รายการที่สั่งไป เดี๋ยววันนี้เซลล์พี่นกจะพาดูค่ะว่าแต่งอะไรไปบ้าง แต่งแล้วเขาดูแบบโดดเด่นจัดจ้านขนาดไหนนะคะ คู่ควรแก่การออกทริป Touring หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นนี้ก็คือการ์ดไฟหน้านั่นเอง นี่ ของเขาก็จะเป็นการ์ดไฟหน้านะคะ สีก็จะเป็นสีดำ smoke ก็ทำให้รถแบบดูแปลกตาขึ้นมาเลย อันนี้เป็นการ์ดไฟหน้าของ เอช ทู ซี นะคะ นี่ให้ครอบมาจับน็อตอยู่จุดนี้เลยนะคะ อันนี้ชิ้นที่หนึ่ง ราคาค่าเสียหายของอะไหล่ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ บาทค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นที่สองนะคะ เดี๋ยวจะไล่กันจากส่วนหน้ากันเลย นี่ก็คือชิ้นนี้ อันนี้จะเป็นชุดการ์ดปั๊มเบรก การ์ดปั๊มเบรกนะคะ ก็คือจะเป็นชิ้นนี้เนาะ ก็จะครอบในส่วนของตัวคาลิเบอร์หรือปั๊มเบรกตรงนี้ ตัวการ์ดปั๊มเบรกเป็นโครเมียมของ เอช ทู ซี นะคะ ก็ทำให้รถแบบดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ดูรับกับพวกจานดิสเบรกเลย เพราะว่าสีโครเมียมเช่นเดียวกัน แล้วก็เข้ากับแกนโช้คด้วย ชิ้นนี้นะคะ ราคาไม่สูงค่ะ อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ กลับขึ้นมาตรงส่วนบนกันนะคะ มาชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามจะเป็นการ์ดแฮนด์นะคะ ตัวนี้นี่ก็คือเป็นตัวการ์ดแฮนด์เนาะ ก็ทำให้แบบเหมาะกับสาย adventure สายลุยมากขึ้นนะคะ ที่ขับแบบอาจจะสไตล์ลุยๆหน่อยนะคะ ก็จะมีการ์ดแฮนด์ตัวนี้เป็นตัวช่วยป้องกัน ชิ้นนี้นะคะ ด้วยความที่มันเป็นการ์ดแฮนด์ซ้ายขวา ราคาของตัวการ์ดแฮนด์ก็จะอยู่ที่ สองพั พันแปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ นี่จะเป็นชิ้นนี้เลยอ่ะไหลต่อเข้ามาด้านในนิดนึงนะคะนี่จะเป็นก้านเบรกนะคะ ก้านเบรกก็เป็นอะไหล่ของ เอช ทู ซี เช่นเดียวกัน อันนี้มาพร้อมกับฝั่งซ้ายและฝั่งขวา อยากอะไหล่ชิ้นไหนที่มีสองชิ้น ราคาก็จะสูงนิดนึงนะคะ ในส่วนของก้านเบรกเนาะก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบ บาทค่ะ ซึ่งตัวก้านเบรกเดิมของทางร้านก็จะถอดเก็บไว้ให้กับลูกค้าด้วย ต่อจากก้านเบรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฝาปิดน้ำมันเบรกนะคะ นี่ก็จะอยู่ทั้งสองฝั่งเลย ของในส่วนของฝาปิดน้ำมันเบรกนะคะ ที่ให้มา สองชิ้นนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ก็เป็นสินค้าของ เอช ทู ซี นะคะ เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่ชิ้นที่หกกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขายึดโทรศัพท์ อลูมิเนียม แฮนด์บาร์สีดำ ตัวนี้ชิ้นนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ในส่วนข้างล่างของขายึดโทรศัพท์ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตุ๊กตาแฮนด์นะคะ ตัวนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์สีโครเมียม อันนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทค่ะนี่อันนี้ก็จะอยู่ด้วยกันทำให้แบบใช้งานสะดวกขึ้นนะคะ เวลาเดินทางใส่โทรศัพท์ ดูหน้าจอต่างๆนะคะ ดูแผนที่ดู บอกเส้นทางเนาะ ก็จะสามารถใช้งานได้สะดวกมากขึ้น อันนี้เป็นไอเทมที่หลายๆท่านชอบมากเลยค่ะ มาต่อกันในส่วนที่แปดกันนะคะ ส่วนที่แปดก็จะเป็นชุดครอบพื้นนะคะ ตรงนี้ ซึ่งอันนี้จะเป็นแผ่นสีดำๆตรงนี้ยาวๆนะคะ อันนี้ถอดอันเดิมออกแล้ว แล้วก็ใส่ชิ้นใหม่เข้าไป ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของกาดชุดวางเท้านี่ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ พร้อมกับเป็นโครเมียมให้ตรงนี้ในส่วนของที่วางเท้าเรา แล้วก็ตรงจุดที่เวลาขับแล้วเมื่อยนะคะ ต้องการเอาขามาวางตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม ไม่ใช่ขาสิ เอาเท้ามาวางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ค่ะ อ่า นะคะ ก็ทำให้แบบรถดูสวยขึ้นนะคะ ดู smart ขึ้นนั่นเอง มาต่อกันที่ชิ้นที่สิบค่ะ ชิ้นที่สิบจะเป็นชุดพักเท้าหลังนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าของ เอช ทู ซี เช่นเดียวกัน เป็นชุดพักเท้าหลังแบบโครเมียมนะคะ ก็จะให้ในส่วนของตรงนี้ ให้เวลาที่แบบเราเหยียบเนี่ยกันลื่นได้มากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้งานเหมาะกับผู้ซ้อนนะคะ นั่งได้สบายมากขึ้น แล้วก็ไม่ลื่นด้วย อันนี้เป็นชิ้นที่สิบนะคะ ชิ้นที่สิบเอ็ดนะคะ ที่อยู่ติดกันเลย ก็จะเป็นครอบหม้อน้ำโครเมียมสีเงินตัวนี้นะคะ ตัวนี้อะไหล่เดิมก็จะได้คืนเช่นเดียวกัน ชิ้นนี้จะอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ราคาไม่สูงนะคะ แล้วก็ติดแล้วทำให้รถดูสวยขึ้นมาเลยทีเดียว น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ชิ้นที่สิบสองนะคะ ตัวนี้จะเป็นนี่ตรงนี้ติดกับตัวครอบหม้อน้ำนะคะ เป็นก้านวัดระดับน้ำมันนั่นเอง ตัวนี้ก็ปกติสีเดิมของเขาจะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าพอใส่ตัวอะไหล่แต่งไปแล้วเนี่ยของเขาก็จะเป็นสีเงิน ก็จะเข้ากับตัวครอบหม้อน้ำพอดี ดูสวยแล้วก็เข้ากันมากขึ้นเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะราคาไม่แพงอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ อ่ะ ไปต่อกันชิ้นที่สิบสามนะคะนี่ ตรงส่วนของด้านท้ายนะคะ ชิ้นที่สิบสามก็จะเป็นกาดปั๊มเบรกหลัง ก็จะคล้ายๆกับตัวครอบของอ่า ตัวครอบของตัวคาลิเบอร์ด้านหน้านะคะ แต่อันนี้ก็คือครอบด้านหลังเนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะราคาก็จะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ก็จะครอบในส่วนของปั๊มเบรกด้านหลัง เป็นสีโครเมียม สีเงินนะคะ ให้รถเข้ากันมากขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูในชิ้นที่สิบสี่นะคะนี่ เห็นไหมเอ่ยว่าในส่วนของท้ายของตัวรถตัวแต่งตัวนี้นะคะ จะเป็นท้ายแบบท้ายสั้น ตัวนี้นะคะ ท้ายสั้นตัวนี้เป็นชุดบังโคลนท้ายสั้นนะคะ ของทั้งชุดตรงนี้เลย ก็จะมีการถอดตรงนี้ออก แล้วก็ใส่ท้ายสั้นตัวนี้ ให้รถแบบดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ราคาของท้ายสั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ นี่ ก็ให้มาเป็นแบบนี้เลย อ่ะ อันนี้ก็ สิบสี่ ชิ้นละ แล้วชิ้นสุดท้ายนะคะ ลูกค้าติดอะไรมา เดี๋ยวมาดูชิ้นสุดท้ายกันค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เลย นี่เห็นกันไหมเอ่ย อันนี้ก็คือจะเป็นที่รองขาตั้งนะคะ นี่ให้ดูตรงนี้ก่อน ที่รองขาตั้งเป็นสีเงินนะคะ ของ เอช ทู ซี อันนี้จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ ทั้งหมดนี้ก็เป็นอะไหล่แต่งทั้ง สิบห้า รายการนะคะ ที่เซลล์พี่นกได้จัดเตรียมไว้ให้กับลูกค้าคนพิเศษนะคะ ราคารวมจะอยู่ประมาณ หมื่นเก้าพัน อันนี้ราคาของทางร้านขายเท่าราคาตามแคตตาล็อกเลย เป็นราคาตามราคาแนะนำของ Honda เลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดค่าติดตั้งด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ติดตั้งให้ฟรีเนาะ ไม่ต้องอ่าจ่ายค่าติดตั้งอีกนะคะ จ่ายเฉพาะค่าสินค้าอะไหล่แต่งเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญนะ อะไหล่แต่งของทางร้านนะคะ อ่า เป็นสินค้าส่งตรงมาจากโรงงานเลยทีเดียว แล้วก็ราคาขายตามราคาแนะนำไม่ได้มีการบวก ส่วนที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็คืออะไหล่เดิมที่ถอดออกจากตัวรถนะคะ ซึ่งมีบางไอเทมที่มีการถอด ถอดออกนะคะ เราก็มีการแพ็คใส่กล่องนะคะ คืนให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ นี่ อันนี้ได้คืนทั้งชุดเลยนะคะ ดังนั้นใครที่แบบสนใจอะไหล่แต่งหรืออยากให้ทางร้านแต่งให้ไปกับตัวรถนะคะ สามารถ อ่า request ได้แล้วก็สั่งอะไหล่แต่งได้เลย เรามีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ อ่าอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าคนพิเศษของเซลล์พี่นกนะคะที่อ่าอนุญาตให้ถ่ายคลิปนะคะรีวิวเป็นโนว์ฮาวให้กับ หลายๆท่านที่อยากแต่งนะคะ ว่าจะแต่งสไตล์ไหนดี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ สามารถแต่งตามกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะเซลล์พี่นกก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าจะนำเสนอรถรุ่นอะไร อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ